กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาสรุปแนวทางนะคะ ของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้เนาะ ฮานอยสูตรสามนอยมัดรวมนะคะ แอดมินก็ให้วิ่งไปที่ ศูนย์ เจ็ด เก้า หก ส่วนแนวทางเข้านะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ เก้า แปด นะคะ หลุดเนาะ ตัววิ่งเก้ามานะคะ ส่วนล่างนะคะ แปด แปด แล้วก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนนอยพิเศษนะคะ สอง หก นะคะ ก็หลุดไปนะจ๊ะ ส่วนล่าง เจ็ด สาม ก็มาเนาะ มาตัวเน้นมาตัวชอบมาตัวตรงนะคะ ส่วนนอยปกตินะคะ แปด สาม นะคะ หลุดนะจ๊ะ ไม่มีเนาะ แปด สาม อันนี้ สอง สอง พี่น้องเขียนผิดนะคะ ส่วนล่างนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องงงแล้ว หนึ่งสองนะคะ โอ้ย แอดมินเขียนผิด หนึ่งสองนะคะ หนึ่งสอง แอดมินก็ไม่มีนะคะ หลุดนะคะ ส่วนนอย วี ไอ พี นะคะ สองสองนะคะ เจาะไม่เข้าเนาะ ไม่มีนะคะ ส่วนล่างนะคะ สองแปด นะคะ ก็หลุดไปนะคะ สรุปแล้วเข้ามาหนึ่งนอยเนาะ มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ ก็ยังดีนะคะ พี่น้อง เข้านอยพิเศษมาล่างเนาะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี แปด นะคะ ห้า สาม สอง เนาะ ชุดเด่นของเราก็จะเป็น แปด แปด นะคะ เก้าแปด สามสอง หกสามนะคะ สามเจ็ด ศูนย์แปดนะคะ ศูนย์สาม แปดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแปดสาม ห้าสองนะคะ สองสองสองแปดนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น สองแปดนะคะแปดหนึ่งเนาะแล้วก็แปดศูนย์นะคะ แปดสาม เก้าแปดนะคะ บางทีตัวที่แอดมินเน้นก็เข้านะคะบางทีก็ไม่เข้าเนาะพี่น้องจ๋า ก็อย่าลืมไปกลับนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง ด้วยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า